ต้องอ่านโพย เดี๋ยวจะออกทะเล ผมรู้สึกยินดี และเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับรางวัลนี้ ด้วยมีหลัก ใหญ่ให้คิดอยู่2ประการ 1. รางวัลนี้เป็นรางวัลที่เกิดจากวีรกรรมของเพื่อนร่วมสถาบัน ผู้ซึ่งเชื่อถือในประชาธิปไตย และ ร่วมต่อสู้กันมาใน ขบวนการนักศึกษายุคนั้น คือมนัส เศียรสิงห์แดง และเป็นรางวัล ของไพร่สามัญชน คนธรรมดาคนหนึ่ง ที่เป็นเสรีชน ไม่ยอมก้มหัวให้กับอำนาจอธรรม 2. รางวัลนี้ไม่ได้เกิดจากองค์กรหรือหน่วยงานของรัฐ ซึ่งนั่นหมายความว่า รัฐเป็นผู้ยึดกุมองค์กรและรางวัลโดยนิตินัยและพฤตินัย จะชอบธรรมหรือไม่ ย่อมขึ้นอยู่กับอำนาจรัฐนั้น ว่าเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยหรือเป็นรัฐบาลเผด็จการซ่อนรูป แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ในชีวิตอาชีพของผม เริ่มจากการเป็นนักศึกษาและแอคทิวิสต์ในเพาะช่าง ด้วยการติดคุก ตอนจบการศึกษาเพาะช่างด้วยการติดคุก จนกระทั่งจบการศึกษาด้วยการติดคุก 14 ถึง 6 ตุลา ได้เข้ามาโลดแล่นในวงแวดวงหนังสือของฝ่ายก้าวหน้า จนกลายเป็นอาชีพเลี้ยงตัวเองจนถึงทุกวันนี้ ในชีวิตตั้งแต่หนุ่มจนแก่ปูนนี้ นี่คือรางวัลแรกในชีวิตของผม ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่มองเห็นงานจากสันดานทัศนะของผมมาณที่นี้ ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมยินดีในวาระนี้ ขอบคุณ นะครับ ขอให้ปรสิตจารีตนิยมจงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญ ขอบคุณครับ